เธอ โอ้ย
ไอ้แตงเดี๋ยวเอ็งทำอะไรเนี่ย
ก็ใส่ปุ๋ยไงก็
มันไม่ใช่แบบนี้
พี่เอกบอก เอาก็พี่เอกบอกว่าถ้าแบบพวกมีผักเหลือๆเงี้ยก็ให้เอามาใส่ปุ๋ยแบบนี้แบบนี้แบบนี้
มันไม่ใช่เอ็งเข้าใจผิดแล้วเดี๋ยวอย่างนี้เดี๋ยวพี่จะพาไปหาพี่เจ๊กแล้วให้พี่เจ๊กเนี่ย
เขาเป็นใครอ่ะ
เขาเป็นคนที่รู้เรื่องนี้ดีเลยเดี๋ยวพี่จะพาไปนะแล้วเศษผักเอ็งมีไหมเนี่ย
ทำไมอ่ะ โอ้โห เหลือเป็นกระมัง
เดี๋ยวเอ็งไปเอามาให้หมดเลยเดี๋ยวพี่จะพาไปหาพี่เจ๊กแล้วให้พี่เจ๊กเขาคิดว่าให้เขาคิดให้ว่าไอ้ตัวผักที่เหลือเนี่ยมันจะเอาไปทำอะไรได้
เอา
แต่ก่อนจะไปอย่าหยุดเลยเอ็งหยุดเลยข้าปวดหัวเองจริงเลยแต่ก่อนจะไปเนี่ยเราสวัสดีท่านผู้ชมก่อนนะครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับนะผมเอกครับผม
ลืมสวัสดีค่ะ ค่ะแตงกวาค่ะ
ครับก็อยู่กับเราทั้งสองคนครับในรายการเกษตรออนไลน์ by พิพิธภัณฑ์เกษตรครับวันนี้ฮะน้องสาวผมป่วนผมอีกแล้วฮะปวดหัวทุกครั้งที่มาเจอกัน
ทำไมอ่ะทำไมน้องจะใส่
นะแกเล่นเอาผักสดมาใส่แปลงเลยซึ่งมันไม่ใช่ครับท่านผู้ชมเดี๋ยววันนี้ผมจะพาน้องสาวผมเนี่ยไปเรียนรู้กับพี่เจ๊กครับซึ่งพี่เจ๊กเนี่ยจะพาเราทำปุ๋ยจาก
ก็ครัว
ก้นครัวซึ่งเองบอกว่ายังมีผักเหลือเยอะกว่านี้เยอะงั้นขนไปให้หมดเพื่อที่จะไปทำแล้วเอามาใส่เนี่ยผักเราเนี่ยให้มันงาม
เอาใส่ สดๆปึ้งอย่างนี้เนี่ย
อย่างนี้ไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้ผิดวิธีอ่ะถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วครับเดี๋ยวผมพาน้องสาวไปเลยครับไปกันไปนำไปเลย
อ้าวไม่ได้เหรอ เอาโอเค
ครับสวัสดีครับพี่เจ๊กสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
พอดีมีเรื่องมาให้ช่วยครับพี่
ครับผม
พอดีน้องสาวผมก็ทำกับข้าวอยู่ในครัวนะผมว่าเข้าไปเจอพอดีเลยขมักเขม้นเลยครับทำไปทำมาปุ๊บโหเหลือเศษผักเยอะแยะเลยทีเนี้ยผมก็เห็นว่าเศษผักนี้มันน่าจะมีประโยชน์นะผมก็เลยเนี่ยเอามาให้พี่เจ๊กดูว่ามันจะเอาไปทำอะไรได้บ้างครับผม
ครับผม
โอ้ไม่ใช่นะครับพี่ใจเย็นครับพี่โอ้โหคิดซะโอ้โหกำลังหิวข้าวใช่ไหมเนี่ยนะครับจริงๆแล้วนี่มันเป็นเศษผักนะครับมันน่าจะเอาไปทำอย่างอื่นได้เดี๋ยวยังไงผมฝากเศษผักไว้กับพี่เจ๊กหน่อยครับ
ครับผม ครับ ครับผม
นะแล้วก็เจ้าน้องสาวตัวดีด้วยนะขยับมาขยับมาขยับมาผมจะฝากให้เขาเนี่ยเรียนรู้กับพี่เจ๊ก
ครับผม ครับผม
นะส่วนตัวผมเนี่ยพอดีมีธุระ
ครับ
ต้องไปดูเรียนรู้เรื่องอื่น
ครับผม
ก็เดี๋ยวฝากน้องสาวเองนั่นแหละอยู่เลยเพราะเองเป็นคนทำเหลือรับผิดชอบเรื่องนี้เลยงั้นพี่ไปก่อนครับขอ ฝากพี่เจ๊กด้วยครับพี่ไปพี่ไปแล้วบ๊ายบายโชคดีโชคดีเจ้าแตงพี่ไปแล้ว
ได้เลยครับผม ครับผม
พี่เจ๊ก็เราจะไปทำอะไรอ่ะ
เราจะทำปุ๋ยหมักกันครับผม
ปุ๋ยหมาก
ครับผม
เนี่ยนะทำปุ๋ยหมาก
ครับผม ได้ครับผม
จริงอ่ะ
จริงครับผม
โอเคงั้นไป
ไปเลย
ไปเลยค่ะ
ครับ
ค่ะท่านผู้ชมเมื่อกี้นะคะ เราก็เตรียมความพร้อมนะคะ เตรียมอุปกรณ์กันเรียบร้อยแล้วคราวนี้เราถึงเวลาได้ลงมือทำกันแล้วเนาะพี่เจ๊กเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิธีการทำปุ๋ยก้นครัวนะคะ
ครับผม
จากเนี่ยเศษผักที่ได้มาจากการทำกับข้าวเนี่ยมันทำได้อย่างไรบ้างนะคะ พี่เจ๊ขาก่อนอื่นเลยแตงต้องถามก่อนว่าทำไมนะคะ เราถึงจะต้องทำปุ๋ยพวกเนี้ยค่ะ ไว้ใช้เองมันดียังไง
อ๋อครับเนื่องจากในการประกอบอาหารของเราในแต่ละมื้อนะครับมันจะมีเศษอาหารเหลือใช้นะครับผมถ้าเรานำไปทิ้งที่ถังขยะมันก็จะส่งกลิ่นเหม็นให้กับคนสัญจรไปมานะครับผม
อืม
ดังนั้น เราจับมาทำปุ๋ยน้ำหมักซะเลยครับเพื่อใช้ในการบำรุงต้นพืชของเราต่อไปครับผม
ข้อดีของมันนะคะ นอกจากเอามาไว้บำรุงต้นพืชแล้วมันมีข้อดีอย่างอื่นที่น่าสนใจอีกบ้างไหมคะ
ครับข้อดีนะครับคือหนึ่งครับผม ใช้เป็นการลดขยะในครัวเรือนนะครับผมแล้วก็ลดการใช้ปุ๋ยบำรุงต้นพืชนะครับผมนำมาสู่เรื่องของการพึ่งตนเองครับผม
อ๋อ แล้วอุปกรณ์ที่เราใช้ที่เมื่อกี้เราไปหากันมาค่ะ มีอะไรบ้างคะพี่เจ๊กเนี่ยรู้สึกมีเยอะแยะเลย
อุปกรณ์ที่เราจะใช้วัตถุดิบที่ใช้เรามีอยู่3ส่วนนะครับผมคือส่วนที่1คือ ตัวนี้จะเป็นน้ำจุลินทรีย์เราจะใช้ที่10
นี่
ลิตรนะครับผมน้ำจุลินทรีย์นะครับเนี่ยเราสามารถหาได้โดยทั่วไปถ้าเราไม่มีน้ำจุลินทรีย์นี้ เราสามารถหาอะไรได้บ้างคือ1น้ำ EM
ค่ะ
ครับผม ปุ๋ยหมักซุปเปอร์พอดอนะครับผมแล้วก็น้ำจุลินทรีย์ราใบไม้สีขาว
อืม อ๋อ
หรือน้ำจุลินทรีย์ที่เราต่อเชื้อไว้อยู่แล้วภายในบ้านตัวเองสามารถนำมาใช้ได้ครับผม
อ๋อก็
ครับผมถัดมาตัวที่2ครับผมตัวนี้เป็นเศษผักในครัวเรือนของเราครับผมเศษผักตัวนี้เราใช้7
ค่ะเป็นอะไรคะ เศษผัก อืม
กิโลกรัมนะครับผมแต่ถ้าเราหาเศษผักไม่ได้เราก็ไปหาที่ ร้านอาหารที่อยู่ใกล้ๆละแวกนั้นเราก็ไปขอเขามาได้ครับเพื่อนบ้านของเราเนี่ยครับ
ก็แปลว่าถ้าสมมุติว่ามันไม่ถึงเราอาจจะชวนเพื่อนบ้านที่อยู่รอบๆเนี่ยเป็นการสานสัมพันธ์กับคนในละแวกบ้านก็มาช่วยกันทำปุ๋ยหมักก็ได้
ได้ครับผม
นะคะ ดีเหมือนกันนะคะเนี่ย
ครับผมถัดมาตัวที่3ครับตัวสุดท้ายนี่เป็นกากน้ำตาลครับผมเราใช้ที่3
อะไรคะ
ลิตรครับผม
อ๋อแล้วถ้าสมมุติว่าบ้านแตงไม่มีกากน้ำตาลนะพี่เจ๊กเราใช้อย่างอื่นแทนได้ไหมใช้
ครับ
น้ำตาลทรายขาวอะไรอย่างเงี้ยพวกเนี้ยแทนได้ไหมคะ
น้ำตาลทรายขาวไม่แนะนำครับแนะนำเป็นน้ำตาลทรายแดงนะครับผม หรือถ้าไม่มีน้ำตาลทรายแดงก็เป็นน้ำอ้อยที่เรามีอยู่ในสวนของเราก็นำมาใช้ได้ครับผมใช้อัตราส่วนเหมือนกันครับ3 ลิตรครับผม
อ๋อ ก็คือใช้น้ำอ้อยได้เหมือนกัน
ครับผม
น้ำอ้อยหรือน้ำตาลทรายแดงแต่ไม่แนะนำให้เป็นน้ำตาลทรายขาว
ครับผม
โอ้อย่างนี้แปลว่าใครอยู่บ้านต่อให้หาไอตัวกากน้ำตาลไม่ได้ก็สามารถทำได้หมดถูกไหมคะ
ใช่แล้วครับผม
น่าสนใจเนาะน่าสนใจเนาะเอาค่ะ ในเมื่อมันน่าสนใจขนาดนี้เรามาลงมือทำกันเลยไหมพี่เจ๊กจะได้
ได้เลยครับ
แบบว่าจะได้ดูแตงตื่นเต้นแล้วแตงอยากทำแล้วเพราะว่าพี่เอกนะอุตส่าห์ให้การบ้านมาเพราะฉะนั้นเรามาทำการบ้านเราดีกว่าค่ะมาเลยค่ะพี่เจ๊ก
ครับผมได้เลยครับผมเราใช้ถังที่เราเตรียมไว้นี่นะครับเป็นถังใหญ่หน่อยนะครับผมเพื่อเราจะเอาวัตถุดิบทั้ง3ชิ้นนี้ทั้ง3ส่วนนี้ใส่เข้ามาในถังนี้นะครับผมแล้วหมักไว้15วันนะครับผมเดี๋ยวเราเริ่มมาทำกันเลยครับเริ่มจากการใส่วัตถุดิบตัวนี้ก่อนครับที่เป็นเศษผักเศษอาหารครับ
ค่ะ ค่ะ ก็คือเราเอา
ใส่เข้าไปได้เลยครับผม
ใส่ไปเลยนะคะ นี่
โอเคครับน้องแตงช่วยโกยลงหน่อยครับ
ได้เลยค่ะ นี่นะคะแล้วก็ใส่ไป
โอเค ใส่เข้าไปครับใส่ให้หมดเลยครับ
ก็คือ ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นแค่เศษผักอย่างเดียวได้ไหมพี่เจ๊กเอาพวกเป็นเศษอาหารที่เรากินแบบในแต่ละวันพวก
ได้ครับได้ครับ
แกงหรือพวกผัดอย่างเงี้ยค่ะ
ได้เหมือนกันครับพวกแกงพวกผัดพวกอะไรนี่เขาจะมีน้ำเหลือที่ลอยอยู่บนผิวของวัตถุดิบ
ค่ะ
เราต้องเอาน้ำแกงนั้นออกก่อนโดยวิธีการน้ำแกงน้ำเกลือเหล่านั้นมันจะมีความเค็มความอะไรกับของสารอาหารที่เราปรุงเข้าไป เราต้องกรองก่อนครับไม่ว่าจะเป็นไขมันด้วยเราต้องกรองด้วยผ้าขาวบางก่อนครับ แล้วก็เอาเข้าเอาเศษอาหารนั้นมาเข้าสูตร3 อย่างนี้ที่เราเตรียมไว้ครับผม
ไอ้นี้เหมือนกัน อ๋อ
เหมือนกันครับ
ก็แปลว่าไม่จำเป็นต้องเป็นเศษผักอย่างเดียวแต่เป็นพวกเศษเนื้อหมูเศษอะไรจากอาหารที่เราทานในแต่ละวันแต่ว่าเราต้องมากรองเอาน้ำออกก่อนมาล้างเอาพวกเกลือที่อยู่เป็นเขาเรียกว่าอะไรคะเครื่องปรุงในอาหารเอาออกก่อนเนาะโอเค
มีความเค็ม ครับผม ครับผม
นะคะอ่ะคราวนี้นะคะ เรามาใส่อันนี้แล้วแล้วทำไงต่อคะ
เรามาเตรียมจุลินทรีย์กับกากน้ำตาลนี้คลุกเคล้าให้เข้ากันครับผม
โอเคค่ะ
เมื่อเข้ากันแล้วเราก็จะนำมาเทใส่ในถังนี้ต่อไปครับผม
ก็คือเราจะเอากากน้ำตาลที่อยู่ในนี้ใช่ไหมคะ
ครับผม
โอเค
น้องแตงรบกวนขอไม้นะครับขอไม้นะครับ
โอ้ยไม้เราต้องมีไม้คนนะคะ
ครับผม ผมครับ
นี่ค่ะอุปกรณ์นะคะเป็นไม้วิเศษของเรานะคะ
ผม อันนี้เป็นน้ำจุลินทรีย์10 ลิตรที่เราเตรียมไว้แล้วนะครับผม
ค่ะ
เราจะเทใส่เข้าไปในกากน้ำตาลนี้ให้คนเข้ากันครับผม
ถ้าสมมุติว่าจุลินทรีย์กากน้ำตาลเราไม่ถึงอ่ะพี่เจ๊กหมายถึงว่าเรามีพวกน้ำตาลเนี่ยไม่ถึง10 ลิตรได้ไหม เหมือนประมาณ
น้ำจุลินทรีย์ไม่ถึง10 ลิตรก็ได้ครับถ้าเรามีไม่เพียงพอครับ
แล้วก็ อ๋อถ้าน้ำจุลินทรีย์ไม่ถึง10 ลิตรก็ได้แล้วกากน้ำตาลมันไม่ถึงสัดส่วนอัตราส่วนนี้ได้ไหมคะ
ได้เหมือนกันครับแต่ระยะเวลาในการย่อยของเราก็จะ มากขึ้นนิดนึงครับผมประมาณนั้นครับ
แล้วในระหว่างที่เรา หมักอะค่ะเราสามารถเติมกากน้ำตาลหรือเติมน้ำตาลลงไปในถังหมักของเราได้ไหมอย่างสมมติว่าวันนี้แตงหมักแล้วใช่ไหมแล้ววันต่อไปแตงจะใส่สารอาหารตัวอื่นใส่ลงไปอีกใส่ผักวันในวันอื่นลงไปอีกแล้วใส่น้ำตาลเติมลงไปได้ไหมเผื่อเรามีน้ำตาลมา
ได้ครับต้องเติมครับเพราะว่าตัวจุลินทรีย์ในสูตรนี้ในอัตราส่วนนี้จุลินทรีย์เขาจะกินอาหารหมดภายใน15 วันนะครับผมแล้วก็จะย่อยเสร็จสมบูรณ์แต่ถ้าเราเอาเศษผักหรือเศษอาหารอย่างอื่นมาปรุงเข้าไปเพิ่มในถังนี้ก็ได้ครับผมแต่เราต้องเติมอาหารของจุลินทรีย์เพื่อให้จุลินทรีย์นั้นไปย่อยเศษวัตถุดิบ ให้กลายเป็นปุ๋ยน้ำหมักของเราครับผม
อืม โอเค
โอเคครับ
นี่ค่ะ
ถ้าเราคนเข้ากันดีแล้วเราก็สามารถนำมาเทใส่ถังภาชนะนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็มาคนให้เข้ากันในอีกทีหนึ่งในนี้นะครับ
ตอนนี้ โอเคค่ะตอนนี้เราคนดีแล้ว
ครับผม
จุ๊บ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 
เทใส่ได้เลยครับผม
ใส่เลยนะคะเดี๋ยวเอานี้ออกไปก่อน ชึบ ใส่ได้เลยค่ะ ชึบ แล้วเราต้องคนอีกใช่ไหมคะ
คนอีกครับให้วัตถุดิบกับน้ำจุลินทรีย์ของเราเข้ากันได้ดีครับผม
หูอันเนี้ยกิจกรรมเนี้ยเอาจริงๆแล้วก็คือชวนคนในบ้านหรือว่าคนในครอบครัวมาทำด้วยกันก็ได้นะ ใช่ไหมพี่เจ๊ก
ได้ครับผม ได้เลยครับมาเรียนรู้ด้วยกันได้ครับ
โอเคค่ะอันนี้เราต้องคนอีกรอบไหมคะ
ต้องคนอีกรอบหนึ่งครับให้ตัววัตถุดิบกับตัวน้ำจุลินทรีย์เข้ากันได้ดีครับผม
งั้นขยับเข้ามา นะคะ ถ้าใครคนไม่ไหวนะคะแนะนำนะคะให้เอากระทุ้งเอานี่ไม้เราก็เล็กไปนิดนึง
ได้ครับได้เลยครับ
ชึบชึบ
โอเค
พี่เจ๊ขาอยากทราบว่าไอ้จุลินทรีย์ตัวเนี้ยเวลามันทำเสร็จแล้วอะค่ะมันมีวิธีการสังเกตยังไงว่าเอ้ยเราเอาไปใช้ได้แล้ว เรา
ถ้า
ต้องหมักกี่วันหรือว่ามันมีวิธีการสังเกตไหม
ครับผม ครับผมมีครับผมในการสังเกตนี้เขาจะหมักได้ดีที่เสร็จสิ้นกระบวนการหมักที่อายุ15วันนะครับระยะเวลา15วันตัววัตถุดิบของเรานี่จะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับผม แล้วก็จะมีฝ้าขึ้นฝ้าสีขาวขึ้นที่ตัววัตถุดิบของเรานะครับผมแต่ถ้าเป็นวัสดุทึบ เช่นพวกถังทึบ ถังสีดำสีแดงสีน้ำเงินที่อยู่ตามห้องน้ำนะครับที่เราใช้นะครับตัวนั้นอาจจะมองไม่เห็นเราต้องเปิดฝาครับผมเพื่อสังเกตดูครับผมแต่โดยส่วนใหญ่แล้ว15วันก็จะหมักสมบูรณ์พอดีครับ
ค่ะ อ๋อ โอ้ แล้ววิธีการใช้คะถ้าสมมติว่าสมบูรณ์แล้วปุ๊บอันเนี้ยเราสามารถเอาไปใช้กับอะไรได้บ้างฉีดพ่นทางไม้ได้ไหมหรือว่า ราดลงดินเป็นปุ๋ยได้ไหม
ครับผมได้ทั้งสองครับได้ทั้งสองแบบเลยครับฉีดก็ได้ราดก็ได้ในอัตราส่วนเดียวกันครับคือ เมื่อถ้าเป็นพืช ที่อ่อนแอเช่นกล้าผักที่เรา เพาะเลี้ยงหรือเพาะเมล็ดที่ประมาณ7ถึง15วันเนี่ยครับเราต้องใช้อัตราส่วนที่1 ต่อ 1,000นะครับผมคือ
อืม
น้ำหมัก นี้1ส่วนแล้วก็ผสมด้วยน้ำสะอาดอีก1,000ส่วนครับก็จะเป็นอัตราส่วน1 ต่อ 1,000ครับผมแต่ถ้าเป็นผัก ที่มีความแข็งแรงมากขึ้นที่อายุประมาณ 25-30 วันนะครับเราใช้อัตราส่วนที่1 ต่อ 500 ถึง 600ครับผมแล้วก็พืชที่แข็งแรงกว่านั้น เช่นพริกมะเขือเนี่ยครับเขาจะมีความแข็งแรง มากเราก็จะเพิ่มความเข้มข้นมากลายเป็น1 ต่อ 200 ถึง 300ครับผม
อ๋อโอ้ยพี่เจ๊กแตงอยากรู้ว่าเราไปใช้กับพวกไม้ด่างไม้ประดับในตอนนี้ที่เขากำลังเป็นกระแสได้ไหม
ได้ครับผม
ได้ใช่ไหมคะ
ได้เลยครับ
ใช้อัตราส่วนเท่าไหร่เผื่อคนที่ดูอยู่เขาอยากเขาทำแล้วเขาอยากเอาไปใช้กับพวกไม้ด่างหรือว่าไม้พวกนั้นกับเขาปะ
เหมือนกันครับเราต้องทราบ เขาเรียกว่า
อายุหรือเปล่าคะหรือว่ายังไง
ต้องทราบว่าตัวพืชตรงนั้นมีความแข็งแรงมากน้อยเพียงใด นะครับก็จะมาประยุกต์ใช้กับอัตราส่วนที่บอกไปข้างต้นเมื่อกี้ครับ
อ๋อ อืม
ครับผม
อันนี้นะคะก็น่าจะได้ที่แล้วค่ะเนื่องจากเราคนไม่ได้นะคะเราก็เลยตำเอานะคะ
ได้แล้วครับ
ก็คือทุกอย่างมัน แช่ลงไปหมดแล้ว
โอเคเรียบร้อยแล้วครับผม
โอเคค่ะ
แล้วก็จะเอาฝามาปิดไว้นะครับผมฝาที่มีฝาปิดแบบนี้นะครับปิดไว้ปิดให้แน่นแล้วก็คลายประมาณ1/4ของรอบนะครับผม
ค่ะ ทำไมต้องคลายฝาคะพี่
เราคลายฝาเพื่อเราต้องการระบายแก๊สในกระบวนการหมักพวกนี้ก็จะมีแก๊สครับผม
อ๋อ
เราคลายฝาเพื่อให้แก๊สเล็ดลอดออกมาได้ครับผม
แล้วคลายฝาแล้วหลังจากเราหมักเสร็จแล้วอันนี้คือเราปิดแน่นแล้วค่ะแล้วเราก็คลายฝาใช่ไหมคะพี่
ครับ1/4ของรอบครับผม
ประมาณนี้
ประมาณนี้ครับผม
ถูกไหม ก็คือ
โอเคครับ
ประมาณนี้นะคะถ้าสังเกตก็คือมันสามารถหมุนหมุนหมุนแบบนี้ได้นะคะ เอาไปไว้ตรงไหนของบ้านเพื่อที่จะเอาไปหมัก
ครับผมเราเอาไปไว้
ตั้งกลางแดดได้ไหม
ไม่ดีครับผม
ทำไมคะ
เรามันจะเกิดแดดฝาบางตัวจุลินทรีย์เขาไม่ต้องการความร้อน
อ๋อ
ไม่ต้องการแสง ครับผม
แล้วก็
เราก็ไปไว้ที่ในร่มแล้วก็ไม่โดนฝนโอเคครับประมาณนี้ครับ
แล้วถ้าสมมตินะพี่เจ๊กสมมติแตงอะอยากหมักแบบว่าผักถังหนึ่งผลไม้ถังหนึ่งแล้วก็อาหารเศษอาหารถังหนึ่งได้ไหมพี่
ได้เหมือนกันครับผม ได้เหมือนกันเขาก็จะได้ตัวบำรุงพืชที่แตกต่างกันไป
อ๋อ อ๋อ
นึกออกไหมครับคือสิ่งไหนได้สิ่งนั้นครับ
ดีจังเลยอะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าสมมุติว่าใครอยากได้อะไรก็หมักแยกได้
คือ ใช่ครับสมมุติว่าเราอยากได้สูตรบำรุงรากลำต้นใบแล้วก็เอาส่วนของรากลำต้นใบเข้ามาทำปุ๋ยเราก็จะได้ปุ๋ยน้ำบำรุงรากบำรุงต้นบำรุงใบแต่ถ้าอยากได้ส่วนที่เป็นบำรุงเครื่องของการเร่งดอกติดเร่งดอกเราก็เอาส่วนของดอกของพืชนั้นหรือผักนั้นหรือ
อือฮึ
ดอกของผลไม้นั้นมาทำเป็นปุ๋ยน้ำเราก็จะส่วนของบำรุง ดอกครับผมเหมือนกันถ้าเราอยากได้สูตรบำรุงผลเราก็เศษผลไม้นั้นมาทำปุ๋ยเราก็ได้ตัวที่บำรุงผลครับ
ก็แปลว่าอะไรที่เราสามารถพึ่งพาตัวเองได้ง่ายๆที่บ้านเราอย่างเช่นการปลูกผักการทำปุ๋ยการ
ครับ
ทำอะไรที่เราสามารถดูแลจัดการตัวเองได้เราก็ทำให้มัน ครบวงจรไปเลยเนาะไม่ต้องออกจากบ้านหยุดเรื่องของการเสี่ยงนะคะเรื่องของการติดโควิดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งช่วงนี้นะคะสถานการณ์หลายๆอย่างเนี่ยมันต้องทำให้เราเนี่ยเรียนรู้เรื่องของการพึ่งพาตัวเองโดยตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็ตามรอยทางของกษัตริย์นักพัฒนาของเรานั่นเองค่ะ
ครับผม ครับผม
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะแตงและพี่เจ๊กนะคะต้องขอตัวลาไปก่อนแตงจะเอาเจ้าถังตัวนี้นะคะไปเก็บแล้วนะคะเดี๋ยวจะไปหมักต่ออีก15วันนะคะเราจะเอาผลงานไปอวดพี่เอกกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณพี่เจ๊กมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
นะคะสัปดาห์หน้านะคะ EP หน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นหรือพี่เอกจะให้แตงทำอะไรต้องคอยติดตามนะคะอย่าลืมนะคะติดตามรับชมนะคะรายการเกษตรออนไลน์ by พิพิธภัณฑ์เกษตรนะคะทุกวันอังคารและวันศุกร์เวลา 18 นาฬิกาค่ะสำหรับวันนี้แตงและพี่เจ๊กต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีครั้งค่ะ
สวัสดีครับ
พี่เจ๊กงั้นเดี๋ยวเราเอานี้ไปที่นี่กันเนาะ
ได้เลยครับผม
โอเคค่ะพี่พังไปเดี๋ยวเราไปกันดีกว่าค่ะ
ครับผม